สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ได้ข่าวดีที่อาจจะทำให้บรรดาเดอะค็อปทั้งหลาย พอใจชื้นกันขึ้นมาได้บ้าง กับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมเรา อย่างที่ผมได้รายงานข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ว่าแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวหลักของเรานั้นมีอาการตึงที่บริเวณแฮมสตริงและคนที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าว ก็คือสตีฟคลาร์กนายใหญ่ทีมชาติสกอตแลนด์ผู้ซึ่งเคยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง เรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย เพราะดาวเตะวัย 26 ปีกำศึกหนักมาอย่างต่อเนื่อง จากโปรแกรมการแข่งขันที่อัดแน่นในฤดูกาลนี้ ทั้งกับสโมสรและทีมชาติ โดยเกมที่ทำให้เจ้าตัวมีปัญหานั้น เขาก็ลงสนามไปเต็ม 120 นาที ก่อนจะช่วยสกอตแลนด์คว้าตั๋วไปลุยศึกยูโรรอบสุดท้ายได้สำเร็จ หลังเอาชนะเซอร์เบียในการดวลลูกจุดโทษทว่านั่นก็ทำให้เขาพลาดการลงสนามในเกมต่อมา ซึ่งสกอตแลนด์ไปพลาดท่าเสียทีให้กับสโลวาเกียเมื่อสุดสัปดาห์ 1-0 และทำให้หลายฝ่ายเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขา อย่างไรก็ตามล่าสุดตัวคลาร์กเองก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่า อาการของโรเบอร์สันนั้นไม่ได้รุนแรงอย่างที่คาดคิดเอาไว้ในตอนแรก และอาจจะมีลุ้นกลับมาช่วยทีมได้ในเกมพบกับอิสราเอลคืนนี้ด้วย มันมีนักเตะ 3 หรือ 4 คนที่อาจจะต้องพักอีก 24 ชั่วโมง เพื่อให้สภาพร่างกายของพวกเขาได้พักฟื้น และบางทีแอนดี้ก็อาจจะดูล้ากว่าพวกเขาเหล่านั้นเล็กน้อย ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงได้ตัดชื่อเขาออกจากเกมเจอสโลวาเกีย คลาร์กกล่าว มันเป็นการเสี่ยงมากเกินไป หากจะให้เขาลงสนามในเกมนั้น แต่เขาได้เดินทางมาอิสราเอลร่วมกับเรา และเราก็จะทำการประเมินเขาอีกครั้งเราหวังว่าเขาจะสามารถลงสนามได้ นั่นถือเป็นข่าวดีอย่างมาก เพราะเขาคือกัปตันทีมของเรา แน่นอนว่านั่นไม่ใช่เพียงแค่ข่าวดีสำหรับทีมชาติสกอตแลนด์เท่านั้น หากแต่ยังถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับเยอร์เก้น คล็อปป์และแฟนบอลของลิเวอร์พูลท่ามกลางวิกฤตในแนวรับของทีมเช่นนี้อีกด้วย ไหนๆก็เปิดหัวมาด้วยข่าวดีสำหรับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้จะยิ่งช่วยคลายความเป็นกังวลของเพื่อนๆ ไปได้อีกเปราะหนึ่งเลยทีเดียว กับการอัปเดตอาการของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์แนวรุกคนสำคัญ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วมีการยืนยันออกมาว่าซาลาห์ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ก่อนเกมรอบคัดเลือกศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นระหว่างทีมชาติอียิปต์กับโตโก มันยังไม่มีการยืนยันออกมาว่าเขาไปติดเชื้อจากที่ใด หลังก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปร่วมงานแต่งงานของน้องชาย และเข้าพิธีรับมอบรางวัลเกียรติยศที่กรุงไคโร ก่อนจะกลับมาร่วมซ้อมกับทีมชาติอียิปต์ อย่างไรก็ตามหลังตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในตอนนี้เขาก็ถูกแยกกักตัวอยู่ที่ประเทศบ้านเกิดในอียิปต์และเตรียมเข้ารับการตรวจอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนี้ ตามระเบียบการสาธารณสุขของอียิปต์นั้นจะแตกต่างจากในอังกฤษ เพราะพวกเขากักตัวผู้ติดเชื้อเป็นเวลาเพียง 7 วัน ส่วนในสหราชอาณาจักรนั้นใช้เกณฑ์ที่ 10 วัน ล่าสุดฮอตแซมฮอตนี่หัวหน้าคณะกรรมการดูแลโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขอียิปต์ก็เชื่อว่าผลการตรวจของซาลาห์ในวันพรุ่งนี้จะเป็นลบ และเขาจะสามารถเดินทางกลับไปอยู่กับลิเวอร์พูลได้ ในตอนนี้ซาลาห์อยู่ที่เมืองแอลกูนาและใกล้ครบกำหนดการกักตัวแล้ว เขาจะเข้ารับการตรวจ PCR ในวันพฤหัสบดี ฮอสนีกล่าว ผมคาดว่าผลจะออกมาเป็นลบ เพราะจนถึงตอนนี้นักเตะยังไม่ได้แสดงอาการออกมาเลย ซาลาห์ได้รับการตรวจตามมาตรฐานการแพทย์เหมือนชาวอียิปต์ทั่วไปทั้งหมด และผลก็ออกมาว่าเขาไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากโรคนี้ และในตอนนี้เขาก็กำลังทำตามระเบียบการสำหรับการแยกกักตัว ลิเวอร์พูลได้สอบถามเราเข้ามาเพื่อเช็คอาการของซาลาห์ทีมแพทย์ของพวกเขาก็เห็นด้วยที่ให้เขาเดินทางมาที่เอลกูนา ทั้งนี้ซาลาห์สามารถเดินทางกลับอังกฤษได้หากผลการตรวจของเขาในวันพรุ่งนี้ออกมาเป็นลบ อย่างไรก็ตามแม้ซาลาห์อาจจะหายจากโควิด -19 และเดินทางกลับไปที่ประเทศอังกฤษได้ในทันที แต่เขาจะยังไม่ได้รับอนุญาตให้ลงสนามในเกมสำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ เมื่อพูดถึงเกมสำคัญนัดดังกล่าวกันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมเลยอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตความพร้อมกันอีกสักหน่อยว่านักเตะที่ได้รับบาดเจ็บและติดโควิด -19 ไปนั้น มีใครที่หายกลับมาทันรับมือกับจิ้งจอกสีน้ำเงินกันบ้าง มาเริ่มต้นจากคนที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเป็นกังวลมากที่สุดกับอาการบาดเจ็บของจอร์แดน เฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีมของเรานั่นเอง ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตอนพักครึ่ง ระหว่างเกมพ่ายให้กับทีมชาติเบลเยียมในศึกเนชั่นส์ลีก แกเรต เซาเกตนายใหญ่ทัพสิงโตคำรามออกมายืนยันด้วยตนเองว่านักเตะมีอาการตึงที่ขาทำให้เขาจำเป็นต้องป้องกันเอาไว้ก่อนด้วยการถอดเฮนโดออกจากสนาม เขาเดินทางกลับมากรุงลอนดอนร่วมกับทีมชาติอังกฤษตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนจะถูกส่งตัวกลับไปให้กับลิเวอร์พูลประเมินอาการของเจ้าตัวอีกครั้ง ล่าสุดตามการเปิดเผยของเดวิดแมดด็อกนักข่าวสายลิเวอร์พูลจากเดลี่มิลเลอร์ก็ยืนยันว่าอาการของเฮนเดอร์สันนั้นไม่น่าเป็นกังวลและเขาจะพร้อมกลับมาลงสนามทันช่วยทีมฟาดแข้งกับเลสเตอร์ เช่นเดียวกันกับในรายของโรเบอร์สันที่สตีฟคลาร์กก็ยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวอาจจะพร้อมลงสนามให้ทีมชาติสกอตแลนด์ในเกมสุดท้ายก่อนหมดช่วงพักเบรกทีมชาติดังนั้นเจ้าตัวก็น่าจะฟิตทันกลับมาช่วยลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้เช่นเดียวกัน ด้านตัวสำรองในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างคอสตาซิมิคาร์ก็หายกลับมาแล้วและลงเล่นให้กับทีมชาติกรีซทั้ง2นัดในช่วงพักเบรกทีมชาตินี้ ขยับมาดูในรายของฟาบินโญ่กันบ้างเขากลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วในสัปดาห์นี้และน่าจะฟิตทันลงสนามยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟจำเป็นจับคู่กับโจเอลมาติปพอดีในช่วงที่ทั้งเวอร์กิลฟานไดและโจโกเมสได้รับบาดเจ็บต้องพักยาว ด้านเตียโก อาคันทาราที่หายหน้าจากทีมมาตั้งแต่เกมกับเอเวอร์ตันจะกลับมาลงซ้อมกับทีมได้ในเร็ววันนี้ส่วนในรายของนาบีเกอีตาก็กลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้งแล้ว อย่างไรก็ตามทีมของเราจะยังคงไม่สามารถใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่บาดเจ็บน่องต้องพักยาว 4 สัปดาห์เช่นเดียวกันกับเล็กซ์ โซเกรตเชมเบอร์เลนที่เจ็บยาวมาแต่เดิมอยู่แล้ว ทั้งนี้เมื่อมาดูรายชื่อนักเตะที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาทั้งหมดคงจะพอทำให้เพื่อนๆสบายใจกันขึ้นมาได้บ้างสำหรับการเจอกับเลสเตอร์ที่เสมือนเป็นศึกชิงจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก เรามาดูกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้กลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการซื้อนักเตะใหม่ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้กันบ้าง แม้ว่าเราจะได้นักเตะหลายตำแหน่งกลับมาฟิตเต็มที่อีกครั้งแต่สำหรับตำแหน่งปราการหลังตัวกลางแล้วยังคงอาการน่าเป็นห่วงเพราะทั้งฟานไดค์และโกเมสต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลทำให้เหลือเพียงมาติปเป็นแกนหลักเพียงคนเดียวแต่เจ้าตัวก็มักจะมีอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอยู่เสมอทำให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะยืนระยะได้นานแค่ไหน น่าแต่ไม่เป็นที่คาดหมายกันว่าลิเวอร์พูลจะกระโดดลงตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้แต่ล่าสุดสถานการณ์กลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นเมื่อเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงสุดจากทาง The Athletic ก็ออกมายืนยันเลยว่าเยอร์เก้น คล็อปป์ยังไม่มีความคิดที่จะทุ่มซื้อปราการหลังตัวกลางในช่วงปีใหม่นี้ แม้สโมสรจะตกเป็นข่าวกับกองหลังมากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นไดโยอุปาเมกาโนโอซานคาบักคาริดูคูลิบาลีและคนอื่นๆแต่ผู้บริหารของทีมและเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ตกลงร่วมกันแล้วว่าจะรอให้ถึงช่วงซัมเมอร์ค่อยเดินหน้าเสริมทัพ ทั้งนี้นายใหญ่ชาวเยอรมันยังคงไว้วางใจในตัวดาวรุ่งอย่างลีสวิลเลียมและนาธาเนียลฟิลลิปขณะเดียวกันก็ยังมีบิลลี่คูเมติโอที่พร้อมดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เต็มตัวอีกคน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับเรื่องราวอดีตนักเตะเก่าของทีมเราอย่างฮาเวียร์ มาสเคราโนกันบ้าง ดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์เคยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นาน 3 ปีหลังย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อปี 2017 ก่อนจะถูกบาร์เซโลนาทุ่มเงินซื้อตัวไปร่วมทัพในปี 2010 ในช่วง 2 ปีหลังเขาลงเล่นได้กับเหอเป่ยไฮน่าฟอร์จูนในไชนีสซูเปอร์ลีกและสตูดิเอนเตสสโมสรในลีกบ้านเกิดก่อนที่ล่าสุดจะประกาศ retire จากการเล่นฟุตบอลอาชีพแล้ว อย่างไรก็ตามทาง Liverpool.com ก็นำเสนอบทความแนะนำให้เยอร์เก้น คล็อปป์หันไปเกลี้ยกล่อมมาสเคราโนให้เปลี่ยนใจกลับมาสวมสตั๊ดลงสนามอีกครั้ง เพื่อเป็น backup ให้กับแนวรับของลิเวอร์พูล ทั้งนี้แม้คล็อปจะไม่คิดทุ่มซื้อนักเตะใหม่ตอนช่วงปีใหม่นี้ แต่การเซ็นสัญญากับนักเตะชั่วคราวระยะสั้นถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลก็ถือเป็นอีกทางเลือก ในตอนนี้มาสเคราโนอายุ 36 ปีแล้ว แต่เขาผ่านประสบการณ์การคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเล่นให้กับบาร์เซโลนาที่กวาดแชมป์น้อยใหญ่รวม 19 รายการในช่วงเวลา 8 ปีกับสโมสร ขณะเดียวกันเขาก็ยังเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งปราการหลังตัวกลางและมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งจะตอบโจทย์ในการเข้ามาประคองบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายในทีม นั่นทำให้ Liverpool.com เชื่อว่าเจ้าตัวจะสามารถส่งผ่านประสบการณ์การคว้าแชมป์มาแล้วอย่างโชกโชน ไปสู่นักเตะรุ่นน้องทั้งหลาย อีกทั้งเขาก็ยังมีงานที่ยังทำไม่เสร็จกับลิเวอร์พูลหลังยังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมป์เลยตอนลงเล่นที่แอนฟิลด์ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ